ถ้ามงคลมาแล้วก็ทีมกราฟิกตามพี่ไปที่ห้องประชุมด้วยนะ
ค่ะอ๋อ
มันเป็นแบบแผนของมันอยู่แล้วเว้ย มันต่อเนื่องกัน ใช่เว้ย
Behind the scene นะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เป็นแบบว่ารวมหมู่มวลเป็นซีนเปิดตัวของทุกๆคนอะไรอย่างนี้
ใช่ หนูชื่ออะไรลูก
ค่ะชื่อฝ้าย
เจฝ้าย
อันนี้ค่ะนี่อะไร
เจ หมวยค่ะ
หมวยเออ
คิงครับผม
คิงในเรื่องคือคิง
ใช่ผมเอื้อครับผม
เอื้อ
ชื่อข่าครับ
ฮะ
ชื่อเจนครับ
เจนเล่นมุกชื่อกันครับ
ค่ะ
แล้วก็ตามมาด้วยชื่อพี่บรัดนะ
นี่ไงในเรื่องเป็นพี่บาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็เป็นการรวมตัวหมู่มวลในออฟฟิศ
เปิดตัว
ใช่ ก็คือเหมือนจับปูใส่กระด้งเลยจริง
สนุกดีนะคะวันนี้เปิดตัวก็ถือว่าแบบว่าถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นซีนเปิดตัวแต่ทุกคนเข้ากันได้ดีมากเลย
ๆใช่แบบสนุกสนานมากๆเลยค่ะ
แบบว่าวุ่นวาย
อบอุ่นไหมหรือวุ่นวาย
วุ่นวาย
ตอนแรกเขาจะคิดว่าอบอุ่นแต่ว่าเออจริงๆแล้ววุ่นวาย
ครับผม
อ๋อน้อง
มากันครบอย่างไร
ยัง
โอ้ยเยอะ
เหลือเหลือพี่มงคล
บางคนในออฟฟิศผมยังจำชื่อไม่ได้เลยเพราะบริษัทเราใหญ่มาก
มีแค่แบบส่วนเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดรวมมันจะปวดหัวกว่านี้
อันนี้คือประมาณแค่ส่วนหนึ่งส่วนสามของออฟฟิศ
ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ อย่าเล่นกับอนนท์นะครับผม
ค่ะ
ลำโพงเพื่อนคุณเนี่ย โอ้ย โอ้ย พูดนิดพูดหน่อยไม่ได้เลยมั้ง เป็นไง
เป็นเป็นเป็นไง
ถามผมเนี่ย
ใครเป็นไง
เจ็บนะ ขอขอรางวัลหน่อย
เอาเมื่อ
ที่คนเหยียบเท้าผมอ่ะ
เอาเมื่อกี้นี้ก็คือแบบว่าผมเหยียบคุณบอกว่าไม่คือไม่เห็นเจ็บเลยไปบอกทุกคนต่อหน้ากองว่าแบบผมไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลยแต่ว่านิดนึงอ่ะขอกำลังใจขอแบบ โอ้ยมาจูบทำไมเนี่ย ไม่เจ็บไม่เจ็บ
โอ๊ยเนี่ยเจ็บ
เนี่ยครับไม่มีสาระเลยเลยฝากติดตามด้วยนะครับอยากให้กันนอน อี พี สองนะครับผมเพราะว่าอี
ใช่ครับ
พี หนึ่ง
เราท่าดีละ
อันยองซิโอ
พอเลยเสาต้นนี้แล้วคิวไฟดับนะ เน็ต เน็ตเข้านี่ปึ๊บ แล้วกำเสื้อข้างหลังแน่นกำเออกำไฟเปิดถูกไหม
มันจะไม่มีแบบ แต่จริงๆแล้วตัวตัว panic คือมันเป็นก้อนก้อนหนึ่งที่มันจะ down ที่มัน panic เพราะมึงไม่ยอม down มึงดึงขึ้นมันเลยกันแบบ
ผมคุยมันไว้
เออแบบนี้ get ไหมเออ ลองดู
เติมไฟเหรอลูก รอบเลยปะ เพื่อนตลอด โหดมาก เปิดแล้วปิด
แสดงว่าจุดสุดท้ายตอนออกจากซีนมา ท้ายสุดที่ทิ้งเน็ตไว้คนเดียว เน็ตก็กำลังหาคำตอบกับตัวเองอยู่แค่นั้นเองมันก็เลยเรียกว่าสับสน
ก็ฉากเมื่อกี้ก็เป็นฉากที่แบบว่าเอื้อเก็บอารมณ์แบบว่าไม่ยอมแบบคุยเคลียร์กันกับคิงแล้วแบบพอได้เคลียร์จริงๆอ่ะเอื้อก็รู้สึกแบบว่าสิ่งที่เอื้อบอกไปมันไม่หมดใช่มันก็เลยแบบเป็นอารมณ์แบบซ้อนแบบว่าเข้มแข็งอ่อนแอแล้วก็เข้มแข็งอีกทีนึงอ่าเหมือนแซนด์วิชอ่ะฟับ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 โอเคเอาละ
ของเซตอะไรพี่
ใช่ใช่รวบรวบรวบพี่ด้วย
dialogue ก่อนนะ เอาเอาเนื้อเรื่องก่อนเดี๋ยวพี่ชีค่อยบอกว่าช็อตพิเศษมีอะไรบ้าง
เป็นซีนที่เหนื่อยมากเลยอ่ะ
วันเนี้ยเขาบอกว่าง่ายๆพี่ด้ามาแบบเป็นซีนเที่ยวผับแล้วก็เออเออโอเคหนึ่งซีนเบา
ก็เลยทำให้รู้ว่าการเที่ยวผับจริงๆมันไม่ได้ว่ามาเที่ยวเฉยๆนะ
ใช่ครับ
มันคือการเต้นแล้วเหนื่อยนะคือออกกำลังกายนะจ๊ะ
ด้วยครับ
ๆวันนี้ให้ความรู้สึกว่าเหมือนถ่ายละครตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
คือปกติถ่ายซีนเยอะกว่านี้ยังไม่เหนื่อยขนาดนี้เลยนะ
เออ
อันนี้คือลองด้วยเต้นด้วยนะครับไม่รู้ว่าอ๋ออายุเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเลขนะ อายุมันก็คือก็คืออายุอ่ะ
ถ้าวันนี้ถ่ายรวมซีนผับแล้วไปประมาณสิบซีนอะคิดว่าพรุ่งนี้ขอลางานเลยนะ
คือพรุ่งนี้พรุ่งนี้นะน้ำหนักกันเหมือนตัดขาไปข้างหนึ่งอะน้ำหนักลดค่ะแต่สนุกเนาะสนุกนะ
สนุกมากวันนี้ชอบแบบว่าตอนที่แบบซีนรวมหมู่มวลอะที่แบบรวมตัวกันเยอะๆอะไรเงี้ยสนุกกันมากเลยค่ะ
วุ่นวายดีผมชอบ
เออสนุกดีครับต่อด้วยนะคะอย่าเล่นกับอานนท์ค่ะ
ค่ะ
สนุกมาก แบบนี่ชอบมากแบบ feel สนุกจริงๆ โดยเฉพาะเจดก็คือเจดมันสุดพี่บุ๊กโกะพี่จีด้า เอาจริงๆคือแบบพี่มากับพี่ปาร์คคือทุกคนจะมี character ของตัวเองใช่ป่ะพอแบบแอลพอแอลกอฮอล์เข้าปากปุ๊บองค์บากก็เข้าสิง แบบ สนุกดีครับผมก็ถือว่าได้มาพักผ่อนในซีนนี้ด้วย อยากให้ทุกคนเห็นนะครับว่าแบบสิ่งที่ดื่มกันหรือว่าสิ่งที่แบบกินกันอะไรเงี้ยคือไม่ใช่แอลกอฮอล์นะครับผมก็จะมาเป็นแบบชามะนาว ใช่นี่คือกินแล้วจนมึนจริงเพราะว่าแบบมันกินเยอะมากใช่ป่ะแล้วแบบนี่เป็นคนที่เวลากินของหวานเยอะมากๆจะ เวียนหัวแต่ก็แบบแก้ด้วยการดื่มน้ำเปล่าเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็จะได้ feel แบบมึนจริงๆแล้วก็นี่ก็ถือว่าเป็น น่าจะเป็นสิ่งที่สอนใครหลายๆคนแบบว่าถ้าเผื่อเราดื่มกันทั้งคู่กินอะกินได้กินสังสรรค์กินอะไรแบบนี้ได้กินกับเพื่อนกินกับฝูงได้แต่ก็ต้องอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็ไม่เป็นภาระต่อคนอื่นนะครับผมเอาพอสนุกพอแบบไม่ต้องกินแบบถึงขั้นที่ ต้องแบบให้คนอื่นต้องเดือดร้อนอะจริงๆ take care นะครับ